อือหือ
บาน บานเหมือน
มันเหมือนเรา
นมใน
เม็ดเล็กมากสุดยอดลายเม็ดนะคะ ดูตรงนี้ สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะตันหยงและ
อาร์ต ลุงหนุ่ยครับผม
จากช่อง NY สายเกา
หยอกหยอก
หยกๆนะคะวันนี้เราจะมาปอกทุเรียนหลงลับแล ลูกแรกนะคะ
ลูกแรกเหรอ
ลูกแรกที่เรากิน
อืม
ในบ้านนางิ้ว อันนี้คือหมู่บ้านของตันหยงนะคะตันหยงซื้อของสวน
หอมมาก มัน มันสุกเองตามธรรมชาติใช่ไหมเนี่ยอันนี้มันสุกเองคาต้นนะครับ
จ้ะ เบาเนาะ ค่อนข้างจะเบา
อืม มา
เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เราซื้อมาจากอุตรดิตถ์หรือเปล่าใช่ไหมอุตรดิตถ์หรือเปล่า
บรรเลง เอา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 หมวก เอาหมวกมาไหม อ่าอุตรดิตถ์
แต่ว่าหอมมากเลยนะคะ ลูกเล็กๆอันนี้หนึ่งกิโลหนึ่งขีดค่ะ
มันจะ มันจะเจ็บมือไหมเนี่ยเธอ เอาหมวกมาไหม
ฮะ
เอาอะไร
หมวก
เอาหมวกเหรอ
เอาผ้าเช็ดตัวไหม
ถุงมืออ่ะ
ปาดก้นด้วย
เดี๋ยวก่อน
ตื่นเต้นนะคะ
ใจเย็นๆกัน
แถวหมู่บ้านหยงก็มีหลงลับแลขายแล้วนะ ผลไม้มีเยอะมากเลยค่ะ
มีหมด เงาะก็มีนะครับ
สวนเราก็มีเงาะละเงาะลูกใหญ่มากคุณเลื่อยไปเอาเงาะตรงนั้นมาให้แม่หน่อยค่ะ อยู่คุณเลื่อยเห็นไหม อยู่ในห้องแม่มันอยู่โต๊ะ เปิดประตูเข้าไปแล้วเห็นเลย แม่เอากระเป๋าคุณเลอร์บังไว้นะ
หอมมากเลยสุกคาต้นนะ
นี่อันนี้เงาะของเรานะคะลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก เพราะว่าพ่อกับแม่ทำน้ำโซลาร์เซลล์เนาะมันมีน้ำตลอด
มีไม่ได้ไปปิดปั๊มเลย
นะ
น้ำก็ไม่ได้ปล่อยอ่ะ เพราะว่าอะไรนะ มันฝนตกเนาะผมก็เลยไม่ได้เป็น ไป นี่ไม่ได้ไปปล่อย
นี่เดี๋ยวกินเงาะของเราให้ดูค่ะ
ขอกินอ่ะ
เงาะจากสวนเรา
เอาปิดเสียง
อันนี้
ค่ะ อ้าว อืม
อืม
อืมอร่อยค่ะ หวาน ลูกใหญ่
สุกต้นเดียวนะต้นอื่นไม่สุก ตอนแรกว่าจะเก็บไปลำพูนคงไม่ได้เก็บแล้วล่ะเก็บเข้าท้องตัวเอง
ไม่ติดเม็ดด้วยนะคะ เงาะของเรา
นี่นะครับ เห็นไหมครับโอ้โห
อร่อยมาก
เหลืองมาก
ขอดูหน่อยค่ะ
หอมนะ
หอม
แต่สีสีมัน สีมันไม่ค่อยจะเหลืองเหมือนคล้ายๆไอ้ตอน ของอุตรดิตถ์เนาะ
จ้ะสีไม่ค่อยเหลืองเท่าอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
แต่ว่าเปลือกก็บางเท่ากันเนาะ
ที่ อืม
ลูกมันมนสวยดี รูปร่างสวย เดี๋ยวชิมก่อนเลยค่ะ <laughs> ไม่ไหว
หอม
อ๋อลูกชายก็อยากกิน
อืม
หอมมาก
หวาน
ขอกินอันเล็กๆ
หวาน หวานมาก
อือหือ
หวาน หวานเหมือนวันนั้นไหม เออ
เหมือน
เบาหวานขึ้นนะเธอแต่ท้องอยู่นะนะ
อืม
อย่ากินหวานเยอะ
หวานกว่าอุตรดิตถ์อีก
เหรอ
มันสุกคาต้นอย่างนี้
อืม
อร่อยมากคุณหนุ่ย
สุกคาต้นแต่ว่ากันมันไม่เละนะครับมันกำลังไง
ดูดูเม็ดนะคะ
กรอบนอกนุ่มใน
เม็ดเล็กมากสุดยอด ชิมดู
เอ้าใต้เล็กๆทำไมไม่ใหญ่
เหรอ
นะครับใหญ่ที่ไหน น้อยเดียวนั่นน่ะเนี่ย
เล็กเดียวเอง
เนี่ยคุณเลย
ไม่เห็น
อืม อืม
อืม อร่อย
ลมอืม
สมกับกิโลสามร้อย
สุดยอด อร่อยจริงๆที่ลองผ่าสิ
อืม
เม็ดมันเล็กมากจริงอ่ะ ไม่ให้พ่อหนุ่มผ่าดูก่อนเลย
อืม
ผ่าดูเม็ดมัน อืมดูเม็ดค่ะ เม็ดเล็กมาก เล็กกว่า ลิ้นจี่
ลุ้น เล็ก เล็กแต่ว่าใหญ่
เม็ดเล็กมาก
เล็ก
ดู เอาแม่ผ่าก่อน
อืมจะกินละ ยังผ่าเลย
อันนี้เสียบตรงไหนละ
ดูนะคะ
กูเริ่มไม่ไปเอาข้าวมากิน
โอ้ เม็ดเล็กมากเอาข้าวมา นี่ได้ภูเยอะอยู่นะเนาะ
อ๋ออย่าเพิ่งฉีก
อืม แล้วมันหอม มันเหมือนเรากินไอศครีมเลยเนาะ
อืม
ไอศครีมทุเรียนที่หวานๆที่แบบ ที่เป็นแท่งอ่ะ ที่เหมือนเขาใส่น้ำตาลเยอะๆน่ะ
บอกได้คำเดียวว่า
หวานมาก
อร่อยกว่าหมอนทอง
ใช่ค่ะ อร่อยมากๆอุ้ยดู
จริง
อันนี้ยิ่งจะไม่มีเม็ดนะ
กุจีปกติจะไม่ชอบกินทุเรียนนะ
อืม ต้องไปหาซื้อมาปลูกแล้วล่ะ เนาะ
ปลูกไหนล่ะ
ไม่รู้
สวนเธออยู่ไหนอีก คันไม่ซื้อสวนต่อจากแม่อีก <laughs> ฮะ
ตรงไหน
ตรงที่ไปปลูกวันนี้เลย
อืม ไปขอซื้อสิ
เออ
สองแสนเธอขายบ่
นี่มันจะไม่ขายล่ะ
<laughs>
เพิ่นก็ถามอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืม อืม อันนี้ไม่มีเม็ดเลย กินดูสิ ไร้เม็ดนะคะ ดูตรงนี้
อืม ไม่มีเลย
ไม่มีเม็ดเลย คุ้มค่านะคะ สามร้อย กิโลละสามร้อย
อืมหน่อย
เนาะ
อืม
<laughs> น้อยมาก กิโลละสามร้อย อุตรดิตถ์ขายแพงกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้แกขายให้แบบว่า กันเองกันเอง
รู้จักกันเองอืม เดี๋ยวแค่นี้เอาไปไปกินกับข้าว
อืม
พี่พอละ รู้ว่าเออ ลับแลมันอร่อยขนาดนี้ก็พอละ
อืม อร่อยมากเนาะ นึกว่าจะอร่อยแต่อยู่ที่อะไรนะอุตรดิตถ์
ดีกว่าซื้อกันกินทุเรียนอยู่เกาหลีลังละสามพันสี่พัน
อร่อยมากสุดยอด
เนาะ อยู่เกาหลีซื้อลังละ ของหมอนทองนะครับลังละเท่าไหร่ แสน ห้าหมื่นเก้าพันคิดเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่ประมาณสามพันกว่า
ถ้าใครอยู่เกาหลีก็ซื้อ หลงลับแลให้พ่อแม่กินนะคะ อร่อยมาก
ไปพอละ
หวานแต่ว่า
ยายบอกว่าเบาหวานขึ้นเลย
จบคลิปละ
แต่ว่าอย่ากิน อย่ากินเยอะ <laughs> น้ำตาลเหมือนแบบว่า หวานมากอะ สุดยอด ไปเอาให้ตากินด้วยเลย
ตากินไม่ได้
ตากินแล้ว
นะ
ทำไม
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ อร่อยมากหลงลับแลนะคะ หลงลับแลที่นางิ้ว
เอา
อืมไม่รู้
ลุงหนุ่ยทำไมหน้าดำละ
แค่
มาเกาหลี
<laughs> นี่นี่มา มาเกาหลี
หน้าดำละ
มาประเทศไทย
มาประเทศไทยหน้าดำ
ไม่
แค่
ทันที
ถึงเดือนนะคะ
แค่รีวิวกินหมดแล้ว
<laughs> แค่รีวิวก็หมดละ
หมดแล้ว คุณเลิกกินไปสองยวงแล้ว
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ
กับข้าวด้วย
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ